ครับสวัสดีนะทุกคนที่ติดตามนะครับคลิปนี้มีรอกมือสองญี่ปุ่นนะครับมารีวิวขายนะครับ เป็นรอกรุ่นเก่าแนววินเทจนะครับมีกล่องด้วยนะครับตัวนี้เป็นงานกล่องนะครับเผื่อใครอยากซื้อไป ใส่ตู้เก็บไว้อะไรแบบนี้กล่องก็สภาพสวยๆเลยนะเนี่ยดูนะฮะในกล่องมีคู่มือนะครับ1อันนะครับรายละเอียดรอกคือรอบ6นะครับตัวนี้หมุนขวานะครับ กล่องตรงรุ่นเลยนะครับ อักษรเป็นสีทองนะครับเป็นสีทองนะครับสวยดี ทีม Daiwa S105hv นะครับ 6.3 นะครับในกล่องมีคู่มือ แบบนี้ นะฮะมีแค่นี้นะฮะ ภาษาญี่ปุ่น อ่านบ่ออก ตัวรอกนะครับ ตัวรอก บอกตำหนิก่อนดีกว่ามีสีถลอกสีปูดบ้างนะครับ ที่สีนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ รอกค่อนข้างสะอาดนะครับเก็บงานมาแล้วนะครับ นอบนะครับมีรอย ร้าวแตกร้าวนะครับ เนื้อนอบหลุดไปอย่างนี้นะ หมุนยังหมุนได้นะครับนอบไม่ใช่ลูกปืนนะครับ2ตัวเลยนะครับแตกแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับตัวนี้ก็แตกนะครับ ตัวนี้ก็แตกนะครับตรงนี้ อย่างเงี้ยนะครับ แขนเดิมนะครับปิดฝาเดิมเบรกไม่มีคลิกเสียงนะครับรุ่นนี้นะครับ ระบบเบรกระบบอะไรพวกนี้ปกติหมดนะฮะผมเช็คมาแล้วนะ ความลื่นระบบแม่เหล็กนะครับ ลูกปืนลื่นเงียบนะครับนี่ สะอาดนะครับตัวนี้เก็บงานมาแล้วนะครับนี่ จระบีใส่ใหม่แล้วนะครับชุดตัวหนอนนะครับนะ สะอาดแล้ว ตัวนี้ผลิตญี่ปุ่นนะครับดูร่องรอยนะครับเพราะว่าการทำงานเนี่ยผมเช็คมาหมดแล้วแหละนะครับดูสภาพแล้วกันนะครับ บอกราคาก่อนนะครับตัวนี้ 1,600 บาทพร้อมส่งนะครับ1,600 บาทนะครับใครสนใจก็ดูรายละเอียดรอกต่อเลยนะครับ แบบนี้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ ก็สำหรับเน้นใช้งานนะตัวนี้งานหนักได้นะงานชะโดได้นะครับ รอกพันกว่าบาทแข็งแรงนะครับเฟืองแข็งแรงมากๆนะครับ เฟืองแข็งแรงมากๆนี่อะไรนี่ก็ใช้ของรุ่นใหม่ๆได้นะอย่างพวกตัวหนอนไอ้พวก อะไรพวกเขาควายพวกอะไรพวกนี้ก็ใช้ของพวกไดว่าทาทูล่ารุ่นใหม่ๆได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับพวกนี้ส่วนมากรอกเขาควายมันจะพังบ่อยก็เปลี่ยนของทาทูล่านะครับใส่กันได้นะครับ อะไรนะครับทดแทนได้หมดเลยนี่ ระบบแม่เหล็กปรับละเอียดได้10ตำแหน่งนะครับปรับ แม่เหล็กเนี่ยนะฮะเนี่ย นะครับ1,600 บาทครับ เอาไว้ลุยได้เลยนะฮะมันงานหนักได้นะครับตัวนี้พังยากนะครับ เฟืองแข็งแรงนะครับ เฟืองแข็งแรงนะครับพังยากนะครับ นะตำหนิที่รอกดูชัดเจนมาแล้วเนาะเดี๋ยวเปิดแม่เหล็กให้ดูก็ แป๊บหนึ่ง นี่นะครับ มือสองญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ โอเคครับใครสนใจก็พิมพ์จองได้เลยนะครับ 1,600 บาทนะครับส่งฟรี มาแล้วใครหาอยู่นะครับรอกพันกว่าบาท เดี๋ยวมาเยอะนะครับค่อยๆทยอยมาจากญี่ปุ่นแล้วนะครับตอนนี้ผมเริ่มเอารอกมาขายแล้วนะ งานล้างรอกจะเพลาๆลงหน่อยนะครับที่ผ่านมาล้างรอกเยอะไปหน่อยนะไม่ค่อยเอารอกมาขายโอเคนะครับ 1,600 บาทนะครับสนใจพิมพ์จองได้เลย หมุนขวารอบ6ครับมีกล่องงานกล่อง